ขอบคุณค่ะคุณตา แกบอกว่ามั่นสิกะ Mene, mene. Kotta vuotta. คุณตาจะขยันมาก อันนี้แหละค่ะ ความดีของแกความขยันของแก แต่ตื่นเช้ามายายโดนแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเล่าสู่ฟังว่าแกทำอะไรของแก อันนี้เป็นลูกผลไม้ที่ว่าเราปลูกไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ที่ว่าเป็นลูกสีดำมุสตาวีเนี่ยมาเรีย อันนี้เป็นภาษาของฟินแลนด์หรือฟินิชนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ที่แช่แข็งเอาไว้นะคะ แกเอามาละลาย ลูกสีดำที่เห็นอยู่นู้นค่ะ ที่เป็นพุ่มไม้นู้นนะคะ นั่นแหละค่ะ เราจะเก็บมาไว้ทำกินแบบนี้ อันนี้แหละค่ะ ที่ว่าทำไมคุณตาขยันมาก คุณตาแกจะดูแลของแกเองค่ะ แกจะล้างของแก 2-3 เดือนแกล้างครั้งหนึ่ง3 เดือนแกจะล้างตู้แกครั้งหนึ่งแกไม่ให้ยายสนแตะต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นตู้แช่ฟิตนะคะ แกเอาออกไปจะหมดแล้วเหลือไอศครีมกับผลไม้อยู่ถุงเดียว อันนี้แหละค่ะ ตู้ที่แช่ฟิตนะคะ เดี๋ยวเล่าสู่ฟัง อันนี้จะเป็นตู้แช่ส่วนของยายสนค่ะ อันนี้เป็นตู้แช่ส่วนของยายสน มีพวกปลาเค็มมีอะไรอะไรเราก็มาแช่ตรงนี้กลิ่นมันจะได้ไม่ออกไปหาของคุณตานะคะ อันนี้เป็นของยายสนตู้เล็กๆ ถ้าว่าไม่พอก็ไปแช่กับคุณตา ข้างบนก็จะเป็นตู้เย็นธรรมดาค่ะ ตู้แช่เย็นธรรมดาแต่ ส่วนข้างล่างจะเป็นช่องฟิตที่ยายสนแช่ส่องเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนั้นเป็นของคุณตา แล้วคุณตาเอาออกไปเมื่อกี้ทำไม แกถึงเอาออกไปข้างนอก เพราะว่าอยู่ในโรงรถของเราจะมีตู้แช่อีกตู้หนึ่งค่ะ แกเอาไปตู้นู้น แล้วแกก็ล้างตู้นี้ออกค่ะ นี่ค่ะ
Rätti, millä minä kuivaan.
อันนี้แกจะทำเต้าส่วนค่ะ แกจะทำผสมกันกับ มันสิกะหรือว่าสตรอเบอรี่ คุณตาตำเต้าส่วนอร่อย
เดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะพี่น้องเห็นไหมคุณตา มาชมฝีมือของคุณตากันก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ อันนี้คุณตาก็ตัดออกมาแล้วมันแข็ง เดี๋ยวคุณตาจะทำเต้าส่วนโชว์ฝีมือให้ดูค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตาบอกสวัสดีครับ คุณตากำลังจะลงมือแล้วค่ะ
แกทำเต้าส่วนอร่อย แกใส่ไปแล้วค่ะ ครัวรกนิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้เป็น ผลไม้ใส่ลงไปแล้วค่ะ อันนี้ยายสนก็ทำข้าวโอ๊ตกินค่ะ ใส่ผสมกับข้าวโอ๊ตนี่แหละค่ะที่เราเก็บผลไม้ไว้เยอะๆก็ กินเป็นอาหารเช้าแบบนี้แหละค่ะ ใส่กับข้าวโอ๊ต ใส่น้ำตาลลงไปแกไม่มีกะมีเกณฑ์เลยค่ะ <laughs> มือแกแม่นยำมาก อันนี้ของคุณตาแกก็จะกินกับเต้าส่วนของแก อันนี้ของคุณตาแกจะเอาเต้าส่วนใส่กิน เริ่มเดือดแล้วค่ะแกจะไม่ให้เดือดนานค่ะเดี๋ยวมันเสียวิตามินนะคะ ถ้าเดือดนานมันจะเสียวิตามินแต่ต้องให้เดือดค่ะเพราะว่าเราเอาออกจากช่องฟิตมันเป็นน้ำแข็งค่ะ ไม่งั้นแบคทีเรียจะไม่ตาย เราให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกก็จะยกออกจากเตาค่ะ พอมันเดือดปุ๊บแกจะยกออกจากเตาเดี๋ยวเอาแป้งมันใส่ในช่วงใส่แป้งมันนะคะ แกจะไม่ให้วางอยู่บนเตาที่กำลังเปิดนะคะแกจะปิดเตา แกยกของแกออกมาแล้วค่ะ แกก็จะผสมแป้งมัน
เห็นไหมคะอันนี้มันไม่ได้อยู่บนเตาที่ว่าเดือดปล้ำๆเมื่อกี้นะคะแกยกออกมาตรงนี้ แล้วแกก็มาผสมแป้งมันแล้วก็จะใส่ ในช่วงตอนนี้ แกคนไปด้วยแกใส่ของแกไปด้วย จะเหนียวหนืดขึ้นมาทันที มากินด้วยกันค่ะ ต้มเต้าส่วนเสร็จพี่น้องมาเด้อ อันนี้ ต้มเห็ดค่ะต้มเห็ดเห็ดรวมของเราที่ว่าเราเก็บเอาไว้นั่นแหละค่ะ จิ้มแจ่วโอ้โหโคตรแซ่บเลยพี่น้อง เอาเนื้อมาแลกก็ไม่ยอมในตอนนี้ อันนี้เป็นเห็ดปวกค่ะอันนี้ที่ว่า เห็ดปวกที่เราแช่ฟิตเอาไว้ อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ สุดยอดเลย พากันกินข้าวเสร็จนึกหิวนึกอยากกินพากันมาจิ้มแจ่วกินเละเละเคี้ยวเขียวดำดำ
มือกัน
เขียวก็อะไรแดดบ้านนี้เผาไม่ได้
ได้โชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เห็ดปวกยังแซ่บคักเลย
สีสันสวยงาม
วันนี้ร้อนได้ใจเลยพี่น้อง
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ทำไมถึงบอก ร้อนได้ใจเลยเห็นไหมคะ
ฤดูกาล
3 วันซ้อนแล้วค่ะ
และวันเวลา
อุ๊ย นกนกนกมันไม่เห็นยายสน ดูมันมาเกาะอยู่กิ่งไม้นี่
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
คุณตากับเพื่อนบ้านก็กินกาแฟกันอยู่นู่น อ่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย
นกมันไม่เห็นยาย
เข้าปากเข้าใจ
ยายนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ยายเข้าใจไออุ่น
เห็นไหมคะนกอยู่กิ่งไม้เนี่ย โอ้โห ร้อนขนาดนี้ยังยุงเจาะพี่น้อง เพื่อนบ้านกับคุณตาก็นู่นกำลังสังสรรค์กัน ไปแล้วนกไปละ